ลักษณะการกระทำแบบเนี้ยเชิญชวนให้คนมาลงทุนมีผลตอบแทนเนี่ยดอกเบี้ยมันเวอร์มากหรือผลกำไรมันเวอร์มากเนี่ยผลตอบแทนสูงมากเนี่ยมันเป็นลักษณะหนึ่งของการกระทำความผิดทางอาญา คดีฉ้อโกงหรือเงินนอกระบบเนี่ยหรือแชร์ลูกโซ่เนี่ย Forex อย่างที่เราทราบกันปัจจุบันเนี่ยมันเป็นคดีที่อยู่ในขอบอำนาจของ ดี เอส ไอ หรือกรมสอบสวนพิเศษ ขอบอำนาจของ ดี เอส ไอ เนี่ยมีการระบุไว้อย่างชัดเจนว่าคดีฉ้อโกงประชาชนเนี่ยถือเป็นคดีพิเศษที่เขาเนี่ยมีอำนาจที่จะสอบสวนได้ นะครับแล้วก็นำสำนวนส่งอัยการให้สั่งฟ้องต่อไป อัยการฝ่ายคดีพิเศษก็คือทำคดีเหล่านี้เนี่ยสั่งฟ้องคดีนี้จะเป็นอัยการเฉพาะทางเลยแล้วก็จะเชี่ยวชาญในเรื่องนี้กระบวนการของการสั่งฟ้องเนี่ยมันจะมีกฎหมายตัวหนึ่งเข้ามาด้วยเขาเรียกว่าพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน นะครับหรือก็เรียกว่าปปงนั่นเองเราเคยได้ยินใช่ไหมครับปปงเนี่ยเขาจะเข้ามาใช้มาตรการในการยึดอายัดทรัพย์สินเราจะเห็นได้ว่าพอมีคดีเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ยจะมีปปงคณะกรรมการปปงเนี่ยเข้ามาอายัดทรัพย์สินตรวจสอบ เส้นทางการเงินตรวจสอบทรัพย์สินแล้วก็ทำการยึดทำอายัดเพื่อที่จะยึดไว้แล้วก็มาเฉลี่ยกับผู้เสียหายนั่นเองแล้วก็ที่เหลือก็ตกเป็นของแผ่นดินไปปปงเนี่ยนะครับเขาจะเข้ามายึดหรืออายัดทรัพย์ได้เนี่ยมันมีเงื่อนไข ก็คือว่าจะต้องเป็นความผิดตามมูลฐานความผิดที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนั่นเอง นะครับซึ่งไอ้คดีเนี้ยคดีแชร์ลูกโซ่หรือเขาเรียกว่าคดีเงินนอกระบบเนี่ยถือว่าเป็นความผิดมูลฐานหนึ่ง ที่อยู่ในขอบอำนาจของปปงที่จะสามารถทำการ ยึดทรัพย์และอายัดทรัพย์สินผมว่า ดี เอส ไอ เนี่ยเขาทำงานมาดีเนาะเท่าที่ผมดูเนี่ยตามจากข่าวเนี่ยเขามีการสร้างช่องทางในการแจ้งเรื่องร้องเรียนเนี่ย ได้อย่างง่ายสะดวกแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นความลับสำหรับผู้เสียหายได้เข้าไปที่เว็บไซต์ของ ดี เอส ไอ หรือกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยแล้วก็แจ้งความเสียหายเขาก็จะนัด ให้ผู้เสียหายเนี่ยเขาเรียกให้ปากคำเนาะให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่ที่หน่วยงานประจำภาคของเขา ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนาะ กับผู้ที่หลอกลวงหรือผู้ที่เป็นแม่ข่ายเนี่ยจะมีหลักๆอยู่ที่กฎหมายสามตัวด้วยกันนะครับตัวแรกเนี่ยจะเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการฉ้อโกงประชาชนซึ่งนี้เป็นตรงกับบริบทของการกระทำความผิดเลยแล้วก็อีกกฎหมายหนึ่งเขาเรียกว่ากฎหมายกู้ยืมเงินที่เป็นอันฉ้อโกงประชาชน อ่านี่อีกตัวหนึ่งสองตัวแล้วเนาะตัวที่สามเนี่ยก็จะเป็นความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ก็พูดง่ายๆก็คือ หลอกฉ้อโกงกันในระบบคอมพิวเตอร์นั่นเองผู้ที่เป็นท้าวแชร์ อันนี้ฉ้อโกงแน่นอนผิดทั้งพรบคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับผิดทั้งพระราชบัญญัติกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนแล้วก็ผิดทั้งประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสี่สามอ่านะครับโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทการฉ้อโกงประชาชนเนี่ยเกิดผลเสียหายกับจำนวนประชาชนมากมายซึ่งแต่ละคนเนี่ยนะครับผู้กระทำความผิดเนี่ยก็จะรับผิดต่อรายไปเลยแต่สุดท้ายมันถูกอั้นอยู่ที่ กฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด นะครับอั้นไว้เพียงแค่จำคุก ยี่สิบ ปีเท่านั้น เราจะเห็นว่า Forex เนี่ยที่เป็นประเด็นอยู่เนี่ยมันส่งผลกระทบไม่ใช่ประชาชนอย่างเดียวละกระทบต่อความมั่นคงแห่งรัฐกระทบต่อความมั่นคงแห่งเศรษฐกิจ ของประเทศ ในทางที่ดีนะผมมองว่าเราสร้างภูมิคุ้มกัน ให้กับประชาชนหรือคนในสังคมเราเนี่ยอย่าไปตกเป็นเหยื่อก่อนดีกว่าการจะตกเป็นเหยื่อมาแม้จะมีมาตรการทางกฎหมายเอาผิดเขาแม้จะมีกลไกที่จะยึดอายัดทรัพย์สินมาเฉลี่ยทรัพย์ให้กับประชาชนผู้เสียหายได้เนี่ยแต่จริงๆแล้วมันใช้เวลานานแล้วก็เงินที่จะได้รับคืนเนี่ยไม่กี่เปอร์เซ็นต์ตามไม่หมดหรอกนะครับก็มาเฉลี่ยกันได้ไม่มากดังนั้นอ่ะนี่คือสิ่งที่ชวนชวนคิดว่าเราจะทำยังไงให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจในกลลวงของแชร์ลูกโซ่ เราจะต้องเอาคดีตัวอย่างเหล่านี้เนี่ยนำเสนอให้กับสังคมได้รับทราบเมื่อสังคมรับทราบเนี่ยเขาเอาเป็นอุทาหรณ์เป็นตัวอย่างว่า ถ้ามันมีการชวนลงทุนแบบนี้เนี่ยมีแต่ผลกำไร ไม่มีผลขาดทุนเลยเนี่ย แล้วผลตอบแทนค่อนข้างสูงเกินความเป็นจริงมากเนี่ย เขาอาจจะได้ระมัดระวังตัว